ครับวันนี้เราก็อยู่กับช่อง เอ ไอ หก เจ็ด เจ็ด เอ็กซ์ อาร์ กันอีกแล้วนะครับผม หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมานานนะครับผม เราก็จะมา สอน เอาหน้าขยับได้ฟรีนะครับผมซึ่งมันก็จะมีสามหน้านะครับ ส่วน จะมีหน้านี้ จะมีหน้าหนึ่งนะครับผม หน้าที่ผมใส่ คล้ายๆหน้านี้ เดี๋ยวผม เอานี้ให้ดูแล้วกันนะครับ เออเอาไป นี่ หน้าที่ผมใส่ คือหน้าขยับได้ มันจะเป็นหน้า คล้ายอันเนี้ย เนี่ย อันเนี้ย อันนี้เลย ครับผม คล้าย เพราะว่าผมใส่อันนี้ นี่ เห็นใช่ไหมครับ อันนี้ใส่นี้เลย ซึ่ง มันก็เอาง่ายมากเลย ก็แรกนะฮะ เรากดไปที่เราจะอันนี้ แต่งตัวละครแล้วเราก็กดช็อป กดตรงนี้เลย ตรงนี้เลย กดเข้าไป กดเข้าไปปุ๊บ แล้วเราก็เลื่อนเลื่อนเลื่อน แล้วมันก็จะเห็น คำคำนี้ อันนี้ นี่ แล้วเรากดเข้าไป แล้วเราก็จะเห็นคำคำเดิม นี่คำนี้ กดเข้าไปเลย นี่ และนี่คือจะมีสามหน้าให้เลือก นี่คือหน้าที่ผมใส่อยู่ตอนนี้ แล้วก็จะมีหน้านี้ แล้วก็จะมีหน้านี้ เอาหน้าไหนก็ได้แล้วแต่จะเลือกนะครับผม นี่แหละครับ วิธีเอาหน้าฟรีนะครับ ก็ เอาหน้าฟรีดีมากเลยนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ มัน ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เจอกันนะครับ